สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดก็มีเมนูอร่อยๆนะคะ ของคนอีสานนะคะ ทางภาคอีสานมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าใครหลายๆคนนะคะ อาจจะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะสำหรับคนที่อาจจะไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้าเห็นแล้วจะนึกถึงบ้านทันทีนะคะ เมนูนี้ก็คือเมนู หมก ไก่ใส่ดอกแคนะคะ บางคนหมกดอกแคอาจจะเป็นหมกกบนะคะ ส่วนมากเขาจะคนแก่ก็จะนิยมหมกกบนะคะ ทุกคน เครื่องของเราวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ ส่วนมากอาหารอีสานก็เครื่องก็จะมีส่วนมากจะเป็นตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกนะคะพริกแห้งพริกสดก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าส่วนมาก จะง่ายก็จะเป็น พริกแห้งนะคะ ที่คนอีสานนิยมกันนะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกกระเทียมนะคะ ก่อนบางคนก็ไม่ปอกเปลือกนะคะ ใช้กระเทียมที่ มีเปลือกแล้วก็ตำเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้แอดก็ไม่อยากให้มีกากกระเทียมนะคะแอดก็จะปอกนิดนึงก่อนนะคะ วันนี้แอดก็จะใช้เป็นหอมแขกนะคะ ทุกคนไปซื้อมาก็ได้หอมแขกบางทีก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ก็เราก็มาปอกเปลือกหอมเหมือนกันนะคะ เปลือกหอมส่วนมากจะมีรานะคะ เราก็จะไปล้างทำความสะอาด นะคะแล้วเราก็จะมาผ่าเพื่อที่จะให้ตำง่ายขึ้นนะคะ ทุกคน เครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนวันนี้ไก่เราก็จะเป็นโครงไก่สับนะคะ ใครจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้แต่ว่าส่วนมากถ้าจะเป็นหมกแบบนี้นะคะ เนื้อไก่ล้วนๆมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ก็จะเป็นโครงไก่สับโครงไก่บดนะคะ ก็จะคล้ายๆกับกบนะคะ ทุกคน อันนี้ดอกแคนะคะเขาเรียกว่า ดอกแคแดงนะคะเขาก็จะมีเกสรข้างในนะคะ เราก็จะ ดึงเกสรเขาออกนะคะ เพราะว่าเกสรเขาจะมีความขมมากนะคะ ส่วนดอกเขาก็จะมีรสขมนิดนึง แต่ว่าพอเรามาหมกนะคะ มันจะมีความอร่อยนะคะ จะขมแค่นิดนึงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบความขมน่ะจะไม่ขมเท่ามะระไม่ขมเท่าสตอนะคะ ทุกคน แต่จะมีรสขมนิดนึง พอเราล้างทำความสะอาดดอกแคเสร็จนะคะ เราก็จะเอาขึ้นพัก ให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ อันนี้ก็ได้ไม่เยอะได้ประมาณนี้ ไก่แล้วก็ ไม่ทำไม่เยอะ อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะคะ ทุกคน เราก็จะตำเครื่องกันนะคะ ตามเวลาตำเครื่องเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวนะคะ ส่วนมากเมนูอีสานก็วัตถุดิบไม่ ค่อยเยอะนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบ เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่พ้นจากข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรประมาณนี้นะคะ หอมแดงกระเทียมพริกนะคะ อันนี้เราก็ตำ ตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกให้ละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาโครงไก่บดนะคะ ถ้าบางคนคิดว่ายังไม่ละเอียดดีแล้วก็เอามาสับเพิ่มก็ได้นะคะ ทุกคนหรือเอามาปั่น ให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ นี่นะคะเราก็เอา โครงไก่สับนะคะ โครงไก่บดลงไปตำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ด้วยรสดีผงชูรส น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ก็กะกะเอานะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าคนส่วนมากถ้าทำกับข้าวนะคะ ก็จะกะได้นะคะ จริงๆปลาร้าเนี่ยก็ใส่ประมาณทัพพี หรือทัพพีครึ่งก็ได้นะคะ อันนี้แอดกลัว จะเค็มนะคะแอดก็ใส่แค่ ไม่เต็มทัพพีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักกระแยงนะคะ ผักกระแยงบ้านเรานะคะ ของคนอีสาน ก็จะเรียกว่าผักกระแยงนะคะ ที่เวลาใส่ต้มปลาแล้วต้มปลาคังต้มอะไรนะคะ จะมีรสหอม แล้วก็จะซอยให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาที่เราเอาไปหมกก็ บางคนก็จะไม่ชอบ ให้มีผักมีอะไรนะคะ เราก็จะทำให้ซอยให้ละเอียดนะคะ เราเอาไปคลุกเคล้าไปตำให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นนะคะ ทุกคน พร้อมที่จะเอาไปห่อหมกนะคะ คนไทยก็อาจจะเรียกว่าห่อหมกนะคะ อันนี้ก็คนอีสานก็เรียกง่ายๆนะคะ เป็นหมกดอกแคนะคะ ห่อหมก บางคนก็จะหมกใส่ใบยอก็ได้นะคะ หมกใส่ใบตอง แต่ว่า ถ้าได้ดอกแคมาหมกใส่มันจะมี รสชาติที่อร่อยนะคะ เพราะมันมีความขมนิดนึง นี่นะคะ ก็ เราก็ได้แล้วทีนี้เราจะไปทำการห่อหมกกันนะคะ ทุกคน มาเลยค่ะ เรามาเริ่มห่อหมกกันเลยนะคะ แล้วก็เตรียมซึ้งนะคะ เอาใบตองรองก้นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะตักใช้ช้อนนะคะ ตักแล้วก็จะมาห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพับกลับไปกลับมาก็ประมาณนี้นะคะ นะคะห่อหนึ่งก็ได้แบบนี้นะคะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มความเผ็ดความนัวได้นะคะ ทุกคน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาตามความชอบของเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่า กับข้าวอีสานนะคะ หัดทำตั้งแต่ตอนไหนเนาะพ่อแม่พาทำแล้วก็ เคยเห็นนะคะ ก็เวลาชิมเวลาอะไรแล้วก็ รู้รสรู้อะไรแล้วก็สามารถมา ดัดแปลงได้นะคะ ทุกคน เคยช่วยพ่อช่วยแม่ทำช่วยยายทำตั้งแต่เด็ก แล้วก็ สามารถทำเองนะคะ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ บางคนทำกับข้าวไม่เป็นเปิดดู YouTube ก็ทำได้นะคะ เพราะว่าการทำกับข้าวก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีเป็นบางเมนูที่เครื่องเยอะ เราก็จริงๆ เครื่องเราก็ไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าอันไหนที่จำเป็นต้องมีก็ต้องใส่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมกดอกแคของเราวันนี้นะคะ เราก็จะทำการนึ่งนะคะ ใส่ซึ้งเพราะว่าแอดได้ ต้มน้ำไว้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ